ก็หกก็จะเรียกชั่วโมงคือขั้นตำตัวเขาว่าเดียวว่าโคมกันดาริครั้งไม่แต่ต้องมีวิชวะโยยูสดีโซฮาโซกะทาโกนา
พระเจ้าช่วยกล้วยคุณปู่ทอดเอ้ย
คุณผมมีคำถามสำหรับคุณหนึ่งข้อเว้ย
อืม
คุณศรัทธาในตัวของ การ์ตูนกันแฮมหรือเปล่า
ก็เอาจริงๆนะตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นแล้วก็อยากไปอยู่ในการ์ตูนนั้นเลยเพราะว่าช่องเราก็เป็นช่องที่มีแค่ผู้ติดตามแค่37คน
<laughs> คุณรู้ไหมว่าถ้าเกิดคุณแบบไม่ศรัทธาในตัวของการแฮมเนี่ยผมมีแบบเรื่องเรื่องหนึ่งที่ทำให้คุณแบบศรัทธาด้วยการเล่าเพียงครั้งเดียวเว้ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้คุณฟังเอาไหม
เอาได้ได้ได้
คุณรู้จักเกม Minecraft ไหมเกมที่มันเหลี่ยมๆอ่ะเออคือก่อนหน้านี้เว้ยตอนสมัยปี1999เนี่ยมีชายคนหนึ่งชื่อว่า
รู้จัก
ไอปาล์มใช่ไอปาล์มมารู้จักกับคนที่มีชื่อว่าสตีฟจ็อบ <laughs> ไอเหี้ยคนละคน มารู้จักกับคนที่มีชื่อว่านอชแล้วนอชเนี่ยก็ชวนไอคนที่ชื่อว่าปาล์มเนี่ยสร้าง <laughs> เกมที่มีชื่อว่า Minecraft ขึ้นมาเว้ย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็สร้างด้วยกันไปเรื่อยๆจนเขาเนี่ยต้องการที่จะตั้งชื่อตัวละครเอกซึ่งมันก็คือสตีฟนั่นแหละแต่เขาเนี่ยตั้งชื่อไม่ออกเลยเขาเลยตั้งชื่อตัวละครสตีฟว่า ทิวากร เกี่ยวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ไม่เอ้ย
อะไรคุณฟังให้จบสิเออแล้วก็ตัวละครตัวนั้นเนี่ยสุดท้ายก็โดนลบออกไปเนื่องจากมีดราม่าที่ชื่อทิวากรเนี่ยมันดันเป็นตรงชื่อคนคนหนึ่งที่ชอบขโมยมีดคนอื่นแล้วไม่คืนแล้วก็กดบล็อกหนีด้วย
ฆาตกรปอกมีดผลไม้เหรอ
ไม่ใช่ จนกระทั่งแล้วหลังจากนั้นมอนเนี่ยก็ถูกลบออกไปไปแล้วทำให้เจ้าทิวากรเนี่ยมันเครียดแค้นและตาเนี่ยสามารถยิงเลเซอร์ออกมาได้เนื่องจากมันเครียดแค้นมากๆซึ่งนั่นก็ทำให้ ในสมัยปัจจุบันนี้เนี่ยมีมอนตัวหนึ่งในเกม Minecraft ที่มีชื่อว่าทิวากรไอตัวนี้เนี่ยสมมุติว่าคุณกำลังเดินทางจะไปสู้กับ Ender Dragon ด้วยชุดเกราะ Netherite พร้อมกับดาบ Netherite ใส่ Fire Aspect แล้วก็ Sharpness แบบ IV แล้วจู่ๆก็มี
มันจะขโมยดาบใช่ไหม
ใช่ <laughs> นั่นแหละหลังจากนั้นนะถ้าเกิดคุณตีมันคุณก็จะไม่มีทางได้ดาบคืนอีกเลย ถึงแม้ว่าคุณจะขอไปดีๆมันก็ไม่ให้คุณหรอกเพราะว่ามันจะบล็อกคุณหนีไปเลยแล้วคุณก็จะไม่มีทางเจอดาบนั้นได้ตลอดกาลมันก็เหมือนกับ black hole ดีๆนั่นแหละ